สวัสดีครับ LittleDogKorat นะครับพี่ๆกำลังมองหาน้องๆสาย entertain กันอยู่หรือเปล่าครับน้องๆที่โครงสร้างใหญ่ๆเฝ้าบ้านได้ด้วย entertain ได้ด้วยกันอยู่หรือเปล่าผมมีน้องโกลเด้นคนนี้มานำเสนอพี่เลยครับน้องเป็นผู้หญิงครับลักษณะสีของน้องนะครับจะมีติดขาวที่ปลายเท้ามาบ้างทั้งสองข้างดูจากลักษณะหน้าตาโครงสร้างกันก่อนครับสวยๆกันแบบนี้เลยครับพี่ตอนนี้น้องพร้อมจะไปน่ารักที่บ้านพี่แล้วอีกอย่างคือตอนนี้นะครับน้องสามารถกินอาหารเม็ดกินข้าวได้แล้วการเลี้ยงดูง่ายๆแล้วครับพี่กำลังดื้อกำลังซนเลยครับต้องการให้ผมจัดส่งเราก็สามารถจัดส่งให้พี่ได้ทั่วประเทศและขอบอกเลยว่าน้องคนนี้นะครับผมนำมาแบ่งปันพี่แบบสินสอดเบาๆกันเลยให้พี่คนไหนสนใจนะครับหลังไมค์มาคุยกันที่ตรงนี้เลยครับแต่อย่าลืมใส่ @ นำหน้านะครับพี่ไม่เช่นนั้นหากันไม่เจอนะครับหรือถ้าหากว่าพี่คนไหนสนใจที่จะแบ่งปันน้องให้เราแบบยกคอกก็สามารถมาพูดมาคุยกันได้นะครับพี่ผมขอละแวกใกล้เคียงจังหวัดนครราชสีมานะเพื่อความสะดวกในการเดินทางรีบๆตัดสินใจกันด่วนเลยนะครับพี่หมดแล้วหมดเลยนะครับคิดถึงหมาคิดถึงแมวคิดถึงเราครับพี่ครับ LittleDogKorat นะครับ